สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อะไรเอ่ย เป็นเศษอาหารนะครับ มี ก้างปลาเนื้อปลาหัวปลาชิ้นปลาเปลือกไข่ข้าว ผมก็จะเทรวมๆลงในนี้นะครับ ในทุกวันที่มีเศษอาหาร เป็นน้ำจากเศษอาหารก็ดีนะครับ ที่กินเหลือ ไม่ได้ทิ้งสเปะสปะนะครับ ไม่ได้ลงถังขยะเอาไปทิ้ง ไม่ได้สร้างปัญหาเป็นขยะเปียกให้กับโลก วิธีการจัดการของผมจริงๆแล้วทำมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้เผยแพร่นะครับ ยังไม่ได้แสดง ยังไม่ได้บอกวิธีการว่าทำอย่างไร ก็เลยคิดว่ามันเป็นวิธีการ ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับหนึ่งก็คือหลังบ้านจะได้ไม่สกปรกเวลาเราสาด อาหารเศษอาหารที่เป็นอาหารเปียกทิ้ง ทิ้งทุกวันทุกวันเนี่ยจะมีเชื้อโรคมีความสกปรกนะครับ ก็เลยใช้วิธีการหมัก อยู่ในถังสีตรงนี้ ขนาดของถังสีก็จะประมาณนี้นะครับ หมักไว้ ประมาณเกือบ20 กว่าวัน มีข้าวนี่เป็นตัวเชื้อเดินย่อยสลายของเศษอาหารได้ดีที่สุดนะครับ ข้าวเห็นไหมนะครับ มีสีขาวๆขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ก็แสดงว่า ผมเทน้ำหมักชีวภาพ นะครับ ใส่ เทน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่นะครับ ก็จะ มีนมเปรี้ยว ผสมคงลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการย่อยสลาย เสร็จแล้วถามว่าเอามาเททิ้งเลยไหมไม่นะครับ ต้องฝังดิน กลบดินไว้ ที่สำคัญก็คือหลังจากที่กลบก็ นี่เลยนะครับ กลบไว้ ไส้เดือนนะครับมาแล้ว เป็นอาหารของไส้เดือน พอไส้เดือน กินเสร็จสับเรียบร้อยขับถ่ายออกมาก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ จากนั้นก็ อย่าทิ้งสเปะสปะนะครับ สร้างมลพิษให้กับโลกหลังบ้านหน้าบ้านแล้วแต่นะครับ คนที่เขา ขนขยะเปียกไปทิ้งในแต่ละวันที่หลังบ้านผมก็จะจัดการในลักษณะอย่างนี้ ก็จะมี อาหารนะครับที่ อินทรีย์ ที่เกิดขึ้นจากเศษอาหารเปลือกไข่หัวปลา ไข่ปลาก้างปลาเศษข้าวนะครับ ประมาณนี้ เทรวมๆกันไว้หมักไว้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่แล้วก็ สูตรเคมีอื่นๆตามเติมลงไป ฝังกลบเป็นอาหารของไส้เดือนแล้วก็เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ